สวัสดีครับส่งงานครับคันนี้นะครับเป็น Isuzu D-max นะครับลูกค้าทำการติดตั้งนะครับเป็นโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี บี สิบเอ็ด นะครับพร้อมวงแหวน แอล อี ดี Bm Style นะครับเดี๋ยวเรามาดูแสงกันครับสตาร์ทรถครับอ่าสตาร์ทรถนะครับ พร้อม Daylight เค ห้า นะครับ Two Step นะครับ เปิดไฟเลี้ยวครับ อ่าไฟเลี้ยวนะครับจะเป็นกระพริบนะครับ ปิดไฟเลี้ยวครับ ปิดไฟเลี้ยวจะกลับมาเป็น Daylight เหมือนเดิมนะครับเปิดไฟหรี่ครับ อ่าไฟหรี่นะครับ Devil Eye ตาแดงนะครับ กรอบวงแหวน แอล อี ดี Bm Style นะครับ อ่าเปิด แอล อี ดี ตัดหมอกนะครับ อ่าพร้อม แอล อี ดี ตัดหมอกนะครับ อ่าเปิดไฟต่ำครับเมื่อเปิดไฟต่ำนะครับ Devil Eye สีแดงจะดับไปนะครับไฟต่ำนะครับจะเป็นโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี บี สิบเอ็ด ครับขนาดเลนส์ลูกแก้วนะครับ สามจุดสอง นิ้วนะครับ ไฟสูงหน่อยครับ อ่ามีไฟสูงในตัวนะครับลูกแก้วของทางร้านนะครับ ดูแสงหน้ารถนะครับ ไฟต่ำนะครับชัดเจนนะครับไฟสูงครับ อ่าปล่อยครับ ดูแสงผ่านฟิล์มตัวรถนะครับ สูงครับปล่อยครับ ความสว่างนอกตัวรถและในตัวรถนะครับสว่างไม่แตกต่างกันเลยนะครับทางร้านมีห้องตั้งไฟระดับมาตรฐานนะครับสนใจงานติดตั้งดีๆเนี่ยนะครับติดต่อทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon นะครับ ได้ทุกสาขานะครับบริหารงานโดยทีมงานช่างหมีนะครับขอบคุณครับ